สวัสดีค่ะ ทุกท่านวันนี้นะคะ จะพามาแยกครีบปลาวาฬนะคะ ซึ่ง ต้นนี้นะคะใหญ่มากเลยแล้วก็นี่ค่ะ แตกหน่อจนทะลุตะกร้าออกมาด้านข้างแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าจะมีวิธีการแยกแบบไหนสูตรดินทำยังไงนะคะ การดูแลรักษาที่จะทำให้เขาเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลย เราจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะคะ ก็คือตัว ท่อนที่มันแตกออกมาจากตะกร้าเนี่ยค่ะ ก็เอามีดอะค่ะ นี่นะคะ ก็คือ ปาดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ หรือจะปาดด้านนอกก็ได้นะคะ ดูดูท่าแล้วต้องด้านนอกแล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็แซะ ออกไปเลยแบบนี้ แล้วก็งัด แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขา ทะลุทะลวงมาจากตัวตะกร้าเลยนะคะ ตะกร้าแตกเลย อ่ะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ชึบ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็น ต้นหนึ่งใหญ่ๆอวบๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยว เอ่อ จะเอาออกมา จากตะกร้าเลยค่ะ เทออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา จัดการ นี่ค่ะ แซะแงะออก ต้นเล็กๆอย่างนี้ก็เอาไปแยกปลูกได้เลยนะคะ ประเดี๋ยวก็โตค่ะ นี่ค่ะ ขอดินออกเลยนะคะ ข้างล่างยังอีกเยอะเลยค่ะ เขาจะโตได้อีกเยอะเลย ก็ เดี๋ยวแยก ออกมาแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แยกกอออกมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกกันนะคะ มาดูดินปลูกกันนะ ดินปลูกนะคะ จะมีสามอย่างด้วยกันนะคะ ก็คือตัวที่เป็นมะพร้าวสับ ซึ่งผ่านการที่ตากแดดตากฝนมาแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นมะพร้าวสับเก่า ใบก้ามปูหมักค่ะ แล้วก็ จะต้องเป็นขี้วัวเก่า ซึ่งผ่านการหมักไปแล้วนะคะ ตัวนี้ทุกอย่างคือส่วนผสมคืออย่างละหนึ่งส่วนหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกระถางเล็กกันก่อนนะคะ อ่า เติมวัสดุปลูกลงไป นี่นะคะ จะเป็นต้นเล็กค่ะ ที่เราแยกมานะคะ เราก็ อ่ะ ตรงนี้ เมื่อกี้ป๊อกไปนะคะ เอา เอาออกเลยนะคะ นี่ก็ทำการปลูกลงไปเลยนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะดูคลิปเก่านะ แล้วก็จะต้องแบบทาปูนแดงหรือว่าจะต้องพักแผลให้แห้งนะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ สามารถที่จะปลูกลงไปได้เลยนะคะ เมื่อสักครู่คือพักไว้ประมาณ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้ ให้ยางมันแห้งเสร็จแล้วเราก็มาทำการปลูกได้เลยนะคะ เอ่อ กดดินแน่นๆนะคะ อันนี้เนี่ยค่ะ กดวัสดุปลูกแน่นๆ เพื่อที่จะให้รากเขาเดินดีๆนะคะ อันนี้คือกระถางเล็ก อ่า ปลูกไป อันนี้เป็นไซส์ห้านิ้วนะคะ ห้านิ้ว กระถางเล็ก อ่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเป็นกระถางถัดไป อย่างตัวนี้นะคะ ไซส์ประมาณนี้ ไซส์ประมาณนี้เดี๋ยวเราเลือกสักประมาณ หกนะคะ หกนิ้วหรือ หกนิ้วหรือแปดนิ้วก็ได้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไปเดินดูกระถางแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้แปดนิ้วมันอาจจะใหญ่ไปนะคะ เอาสักประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วนะคะ อ่ะ ได้แล้วค่ะ กระถางเจ็ดนิ้วนะคะ ปลูกกันเลย ขั้นตอนการปลูกก็ไม่ยากนะคะ เลือกกระถางให้มันพอเหมาะกับต้น ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ช่วงแรกๆ สัปดาห์แรกนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยนะคะ รดน้ำสักประมาณอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นนะคะ ช่วงแรกๆนะคะ นี่นะคะ ใส่วัสดุปลูกลงไปประมาณนึงก่อนนะ แล้วก็วางลงไปแบบนี้นะคะ เล็งก่อน อ่ะ ประมาณนี้เศษสองส่วนสามของกระถางนะคะ แล้วก็เติมวัสดุปลูกลงไปนะ เพราะว่าเจ้าตัวครีบปลาวาฬเนี้ยค่ะ คือเขาไม่ได้ชอบน้ำเยอะนะคะ แล้วก็วัสดุจะต้องโปร่งๆด้วย ไม่งั้นคอต้นมันจะเน่านะคะ คือห้ามรดน้ำทุกวันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับอากาศด้วยนะคะ อย่างโรงเรือนของป้อมคือมันจะอยู่กลางแจ้งตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วเนี่ย ของป้อมคือจะรดน้ำวันเว้นวันนะคะ แต่สำหรับใครที่พื้นที่มีความชื้นเยอะหรือเอาไว้ภายในบริเวณแบบชายคาบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แนะนำให้รดบ่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะเน่าได้ค่ะ อ่า สามารถที่จะเอาวางไว้ในพื้นที่ที่แดดค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะก็ได้นะคะ ใบเขาก็จะไม่มีความ ความเขียวความมันเท่าไหร่ ถ้าเราเอาไว้ในที่แสงจ้าๆนะ แต่ว่าเขาอยู่ได้ไหม อยู่ได้ค่ะ เพราะว่าตระกูลเนี้ยค่ะ คือแซนซิวาเลีย คือเป็นตระกูลพวก เอ่อ เป็นไม้สู้แดดสู้ฝนสู้ สู้อากาศทุกอย่างเลย คือแสงน้อยก็อยู่ได้ แสงมากก็อยู่ได้นะคะ แล้วก็ฟอกอากาศดีด้วยนะคะ อันนี้คือแบบจะเอาไว้ในบ้านก็ได้ แต่ว่าเราจะต้องให้เขามาเจอแสงเรื่อยๆบ่อยๆนะคะ แต่ของป้อมคือมีแสงทั้งวันเนี่ย เขาจะค่อนข้างโตไวนั่นเองนะคะ แสงมันทำให้เขา สังเคราะห์อาหารได้อะค่ะ นี่ ประมาณนี้เขาก็จะโตไวหน่อยถ้าแสงเยอะ แต่ถ้าแสงน้อยๆเนี่ย อาจจะโตช้านิดนึงนะคะ ทุกคนก็ดูค่ะว่าพื้นที่ของตัวเองเป็นแบบไหนก็เลี้ยงน้องตามแบบนั้นนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ โอเค นี่นะคะ กระถางอื่นๆนะคะ ก็ปลูกเหมือนกันค่ะ ค่อนข้างทุลักทุเลอยู่เพราะว่าต้นมันใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปปลูกก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปพาไปรดน้ำแล้วกันค่ะ แล้วก็ดูแลยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวพูด เดี๋ยวบอกต่ออีกทีนึง กระถางใหญ่ คือเนี่ยดู <laughs> มัน มันก็จะเบลเลอร์บลาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะใส่ไอตัวรองก้นไปก่อนนะคะ แบบนี้ตัวรองก้นไปก่อน ให้มันโฟลว์เรื่องน้ำ แล้วก็ใส่วัสดุปลูกลงไป อ่ะเดี๋ยวปลูกให้ดูกระถางหนึ่งก็ได้นะคะ รากนะคะ เลี้ยงเลี้ยงรากดีๆค่ะ เลี้ยงเลี้ยงรากดีๆ อ่ะประมาณนี้นะคะ ก็ให้เงาเขาแบบลงดินนิดนึง เจ้าต้นนี้ ก็จัดการเอาน้องลงไปแบบนี้เลย ชึบ ปุ๋ยที่ดีที่เหมาะสำหรับไม้เขียวเช่นนี้นะคะ ก็คือ ขี้วัวนั่นเองนะคะ แต่ต้องเป็นขี้วัวเก่าที่หมักแล้วนะคะ ผ่านการหมักมาแล้วจะดีกับเขามากๆเลย เขาจะแบบใบใหญ่ใบอวบนะคะ แล้วก็ต้นใหญ่แตกกอไวนี่แหละค่ะ ที่บอกเลยนะคะ เพราะว่าของเราถ้าเป็นไม้เขียวแบบนี้เราจะใช้เป็นขี้วัวนะคะ นี่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ สำหรับกอใหญ่กระถางใหญ่ ใช้กระถางไซส์เป็นแปดนิ้วนะคะ นี่ค่ะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลดน้ำเขาเลยนะคะ ลดน้ำลงไปทุกกระถางเลยนะคะ อ่า ลดให้ชุ่มๆเลย นะคะ กระถางเล็กกระถางใหญ่ แล้วก็วิธีดูแลนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ย เรานำเขาไว้ในร่มก่อนนะคะ อย่าเพิ่งเอาออกแดดจ้านะคะ ช่วงแรกก็คือให้รากเขาเดินแข็งแรงดีก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยขยับปรับแสงเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ทุกๆท่านก็เอาวิธีนี้ไปทำการแยกกอได้นะคะ สำหรับครีบปลาวาฬ ถ้าอยากให้โตไวนะคะ เวลารากเดินดีแล้วเนี่ย ปุ๋ยบำรุงนะคะ อย่าขาดนะ ทุก หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือนนะคะ ก็คือปุ๋ยมูล อ่า มูลไส้เดือนก็ได้หรือมูลวัวก็ได้นะคะ แต่ต้องเป็นมูลวัวหมักนะคะ จะช่วยในเรื่องของใบอวบใบใหญ่แตกกอง่ายแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ป้อมไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ